เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดตลาดนัดเพื่อสุขภาพ ตอบสนองผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและรักสุขภาพ เพื่อหวังให้สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นศูนย์กลางสุขภาพในทุกมิติของประชาชน โดยโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายประชารัฐ ในการเปิดตลาดเพื่อดูแลเกษตรกร ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จัดให้มีตลาดเพื่อสุขภาพ ในการจำหน่ายพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษ และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ นับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างโอกาสให้แก่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การผลิตเกษตรปลอดสารพิษโดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีส่วนร่วมในการรวบรวมผู้ประกอบการผักปลอดสารพิษ และผู้ประกอบการสินค้า OTOP จากการแปรรูป นำมาออกบูธจำหน่ายสินค้า ทำให้เกษตรกรและผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้น สนองต่อนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน การจัดตั้งตลาดเพื่อสุขภาพ ทำให้สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสนามกีฬาที่มีชีวิตชีวา สร้างความสุนทรีทางด้านอารมณ์และจิตใจด้วยดนตรี ตลอดจนสร้างจิตสำนึกในการร่วมใช้ ร่วมดูแลรักษาสนามกีฬาแห่งนี้ ให้มีมาตรฐานและมีความสวยงามต่อไป โดยตลาดเพื่อสุขภาพสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดจำหน่ายสินค้าทุกวันพุธ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณด้านข้างลานแอโรบิก สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี